สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็เหมือนเดิม วันนี้เราจะเดินป่ากันนะฮะ ไปสำรวจแผนที่ใหม่ต่อจากเมื่อวานวันนั้น ซึ่งแขกรับเชิญเราก็เหมือนเดิม
หวาน
อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย คนดีคนเดิม เฮ้ย งูงู งูงู ขู่เหรอ จะนก
เฮ้ยสมมติว่ะ
สมมตินะ เล่นเลยเลย
โอ้โห
เอ้ย
เอามัน
ตายยังเนี่ย
ยัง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 
เฮ้ยเฮ้ยกูเกือบไป
ระวังกัดนะ
ไม่ตายวะ
จังวะทำไมถึงจังวะ
อ่า
เออ กลายมัน
ล้มไหมครับน้อง
แต่เนื้อมา
แล้วแล้วเราจะแบกกันไปไหวไหมเนี่ย โอ้ ขยะเต็มบ้านเลย เราไม่เก็บขยะกันหมดเหรอเนี่ย
เอาเก็บไว้กันได้ย่างเนื้อ นี่ไงแย่ๆเลยเนี่ยไม้น้อยเนี่ย แย่ที่สุดมัน
โอ้ขนนกได้มาสามสิบกว่าอุ้ย เป็นร้อยเลยขนนกอ่ะ
ไม่รู้ไม่ยอมดูเองอะ
<laughs> ขนนกขนนกแบบบานอ่ะ แบบเยอะมากอ่ะ อะไรนี่สามสิบอัน
โอ้ที่บ้านอย่างเยอะเลยไม่ยอมหาโอ้ฟังเหรอ
ใช่ เอาออกจากกระเป๋าทีละสักสิบยี่สิบอันอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่น่าได้ ไม่น่าได้นะ ไม่ได้ไม่ได้
ออกแม่ง ออกแม่ง วางไว้ก่อน ลูกธนูเพียบเลยไม่ได้ใช้ โอ้โหมีเท่าไหร่เนี่ย เอาให้หมดเอาให้หมด
จ้าไปเก็บเสื้อให้หน่อย
นี่ไงเชือกอยู่นี่ นี่เต็มเลย ในกระเป๋ากูเนี่ย
มาแล้ว
โอ้กิน กินไม่มีวันหมดอะ น้ำเยอะมาก
หมด ตกอยู่ ฝนมันตกอยู่อะไรกินไม่มันหมด
อ๋อ <laughs>
ปล่อยมันดีกว่าเปล่า
โอ้โห ปิดเกาะพวกปิงออกมาเป็นสิบตัว
เฮ้ยโอ้โหตี
เฮ้ยเฮ้ยเสือจากกัว เสือจากเสือจากกัว เสือเหรอ เสือ ทุบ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 อ่าเรียบร้อย
เออ
เรา เราพิชิตเสือได้แล้วในที่สุด ใหญ่ เขาเรียกแมวอ่ะ
แมวใหญ่วะ
ไม่ใช่ แมวใหญ่เขาเรียกแมวใหญ่
มาแล้วมั้ง
ตำแหน่งใหม่นี่ไง่
ตำแหน่งใหม
นี่ อัน ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่ไงสะพานแขวนอยู่ที่อะไรเนี่ยสามหกสิบเก้า อ่ะ
กินไปยิงไปมึงชอบยิงใช่ไหม
นี่แน่
ยิงไป
นี่แน่ มาแล้วตัวเริ่มเลย
หมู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 
ลูก
จะเอ๋ตัวเอง
ปลากูเฮ้ยปลามันจะไม่กินเบ็ดไอ้มาแล้วมาแล้วปลามาแล้วเฮ้ยอันนี้มันงูนี่หว่าอนาคอนด้าอุ้ยตัวมันเริ่มเลย
เฮ้ยงงง เพิ่งเห็นเหรอ
<laughs> อู้ตัวมันเริ่มเลยมันจับงูมาย่าง เฮ้ยเฮ้ย
โลอะไร
ตะขาบ วัวทุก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 ควายเลย
มาจากไหน
เย็ดทำลาวา
ใช่เหรอ มั่วปะเนี่ย
ทำลาวาไหมครับ
อะไรเนี่ย ที่เซฟด้วยอะไรอีกเนี่ย
เมืองใหม่แล้ว นี่ไงแผนที่กำลังเปิดไปเรื่อยเนี่ยใช่ปะไม่เปิดว่ะ
งานอะไรงู
เฮ้ยไม่โดน นี่แน่ กิ่งไม้ยาวเชือกกิ่งไม้ เอาละตรง เย็ด เฮ้ย
ได้เหรอ
ได้แล้วได้เรื่อยแล้วได้เรื่อยแล้ว ใช้ ไม้ยาวกับ ตอนโค เฮ้ย เฮ้ยกูต้องมีเชือกถึงจะจับตัวนิ่มได้ แต่แตนเสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ แล้วมาหลอม
เย้ ผู้สร้างเตาหลอม เรากำลังจะวิวัฒนาการไปสู่ยุคอันนี้แล้ว ปฏิวัติอุตสาหกรรม
สินแร่สินแร่
เรากำลังปฏิวัติอุตสาหกรรม
มาแล้วมาตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้โหชิบหายกูแล้ว ตาหลบตัวใหญ่ได้แล้วเว้ย
ไม่แน่โหเจอขวานใหญ่กูเข้าไป
มาแล้วตัน
ไม่แน่ขวานใหญ่
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ไอ้เก็บไปสองเก็บไปสองแล้วกู double kill แล้ว
โอ้ อยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวสมเป็ด เหี้ยเอื้อ แตก เย็ด ไม่มีอะไรกินเลย ไปหาย่างอะไรกิน
มี นกมาคออยู่ เฮ้ยไอ้คนป่า
ฮะ
เฮ้ย
เอามึงยึดบ้านกูเหรอ
มันไอ้ที่มันมาโอ้พึ่งต่อยกู
เฮ้ยสวยแล้ว บานเลย อุ้ยข้างหลังมึงอะ
อุ้ยโอ้โห มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนอะ มาจากไหนฮะอ้าวข้าวไปแล้วตาเท้าอ่ะไอ้ตา
เอาเตาเผากู เตา เตาหลอมกู
เรียบ เรียบร้อยจบตำนานไม่กว่าทุบไม่เป็นไรวะเราเราโดนทุบเป็นไรวะ
กูทำมาตั้ง เออ เอาตายเลย
ตาย
ยุบเลย
มึงเหรอ
เอ้ยตัวนิ่มตัวบิดตัวบิดเป็นเลขแปดเลยอะ วันนี้ผมไปเข้าบ่ายก่อน สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย